เปิดสลูป
โอเคค่ะ กำลังเปิด
เอาปิดสลูป
ชะโอเคค่ะ ฉันจะปิดซันรูฟ
โอ้สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราได้อยู่กับในตัว Haval H หก กันอีกแล้วเนาะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องของคำสั่งเสียงกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าคำสั่งเสียงของเจ้าตัว Haval H หก สามารถสั่งงานได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีอะไรให้เราสั่งงานบ้างคำสั่งเสียงผมก็ได้ลองมาบ้างแล้วนะครับ พื้นฐานก็จะมีที่หน้าจอตรงนี้ก็จะมีหมดเลย หน้าจอตรงนี้มีอะไรบ้าง หน้าจอตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกพวกเพลงนะครับ เพลงวิทยุแล้วก็เป็นเครื่องเสียงเนาะ เป็นดนตรีแล้วก็จะเป็นพวกแอร์ เกี่ยวกับเปิดปิดแอร์เบาแอร์ปรับอุณหภูมิไปที่กี่องศาอะไรแบบนี้ อ่าแล้วก็รวมถึงแผนที่ด้วย เราก็สามารถ เลือกแผนที่ที่จะไปไหนแล้วก็จะมีเบอร์โทรก็เหมือนของ เอ็ม จี แหละ เราสามารถโทรไปที่ไหนก็ได้อ่าอันนี้ก็ก็จะมีซิมให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีสลูปสามารถเปิดปิดสลูปได้ กระจกสี่บาน โอเคคำสั่งเสียงก็จะมีประมาณนี้เนาะเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะดีแค่ไหน เดี๋ยวเราจะสั่ง เปิดปิดสลูปนะ สวัสดี HAVAL เปิดสลูป
โอเคค่ะ กำลังเปิด
เป็นไง อันนี้ผมบอกว่าระบบตรงนี้เขาเสถียรแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ สมมุติถ้าเราใช้คำพูดเพื่อเปิดระบบมาเนี่ย มันทำงานทันทีแบบว่าเราพูดต่อกันได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งนะครับ ปิดสรุป ไม่ได้ลืมไปยังไม่ได้พูดชื่อเขาต้องบอกฮัลโหล สวัสดี HAVAL ปิดสรุป
ชะโอเคค่ะ ฉันจะปิดซันรูฟ
โอ้ สุดยอดทุกคน เฮ้ย ระบบเขามันเร็วอ่ะ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไอ้ตรงนี้ดูว่าไอ้ไอ้ตรงที่กดเนี่ยมันจะเร็วเหมือนกับที่เราพูดหรือเปล่านะครับ ผมจะเปิดกระจกฝั่งคนขับนะ กดไป เปิดกระจกฝั่งคนขับ เปิดกระจกฝั่งคนขับ
ได้ค่ะ เปิดหน้าต่าง
อืม เดี๋ยวเราลองปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
กำลังปิดบริเวณคนขับ
ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่มันจะช้ากว่าไอ้ตรงที่เราพูด สวัสดี HAVAL เนี่ยอันเนี้ย
ค่ะฉันฟังอยู่
จุดตรงนี้จะเร็วกว่าจุดที่เรากดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นระบบ เดี๋ยวเราจะลองเปิดหน้าต่างสี่บานเลย สวัสดี HAVAL เปิดหน้าต่างสี่บาน สวัสดี HAVAL เปิดหน้าต่างสี่บาน
ค่ะฉันฟังอยู่ กำลังเปิดหน้าต่าง บริเวณคนขับ ครึ่งเดียว
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คำสั่งใหม่ผมเพิ่งรู้ สามารถเปิดครึ่งเดียวได้ด้วยทุกคน เฮ้ย อย่างเจ๋ง แต่เมื่อกี้ผมสั่งว่าเปิดสี่บาน เขาฟังผิดนะครับ เฮ้ย แต่เปิดครึ่งเดียวได้ด้วย เจ๋งเจ๋ง กันหนีบหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราลอง สวัสดี HAVAL ปิดกระจกฝั่งคนขับ
ฉันฟังอยู่ บริเวณคนขับปิดแล้ว
ไม่กล้าลอง เดี๋ยวลองเปิดใหม่อีกรอบ สวัสดี HAVAL เปิดกระจกฝั่งคนขับ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ เปิดหน้าต่าง
เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้ไม่ใช้คำสั่งเสียงนะ โอ้ย ทุกคนกระจกไม่กันหนีบ อันนี้ข้อเสียดายเลยนะครับ กระจกน่าจะกันหนีบหน่อยเนาะ ไม่กันหนีบให้เมื่อกี้นี้ โอเค ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่เนื้อหาของเราวันนี้เนาะ เราก็เห็นแล้วเปิดสลูปปิดสลูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมชอบระบบเขาที่มันหลังคำสั่งเสียงเราพูดทันทีเลยเนาะ แล้วมันก็สามารถรู้เรื่องเราด้วยเนาะ อย่างเจ๋ง ต่อไปนะครับทุกคนเราก็จะมาเล่นคำสั่งเสียงในนี้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ สวัสดี HAVAL พา พาไปเมกะบางนา พาไปเมกะบางนา
คุณต้องการเลือกอันไหนคะ
อันแรก
โอเค เมกา บางนา
ห้ากิโลเมตร สวัสดี HAVAL เริ่มนำทาง
ค่ะ ฉันฟังอยู่ โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร เริ่มต้นนำทางไปจุดหมายปลายทาง เวลาถึงจุดหมายปลายทางประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เตรียมเลี้ยวซ้ายตรงนี้
เฮ้ย อย่างเจ๋งทุกคน ระบบเขาไวมากเลยนะ เฮ้ย ผมชอบเวลาเราแบบ เมื่อกี้ผมไม่ต้องไปกดหน้าจอเพื่อเลือกเลยนะ ผมก็เลือกทีละขั้นตอนเนาะ แล้วก็สมมติเวลาเราขับรถไปอย่างเงี้ย แล้วก็พูดไปแล้วก็เลือกทีละขั้นตอนก็ได้ ถือว่าดีมากเลย แต่เราจะลองมาปรับอุณหภูมินะครับ ว่าเขาจะฟังเสียงเรารู้เรื่องหรือเปล่า สวัสดี HAVAL เพิ่มอุณหภูมิไปที่ ยี่สิบห้า องศา สวัสดี HAVAL เพิ่มอุณหภูมิไปที่ยี่สิบห้าองศา
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ฉันได้เพิ่มอุณหภูมิที่บริเวณคนขับไปที่ สามสิบสองจุดศูนย์ องศาแล้ว
นี้ผมเพิ่มไปที่ ยี่สิบห้า มันบอก สามสิบสอง มันก็จะมีระบบบางระบบนะ ที่มันพูดผิดพลาดแต่มันทำงานถูกนะ อ่า อันเมื่อกี้นี้ก็ปรับไปที่ ยี่สิบห้า แล้ว แต่พูดผิดเล็กน้อย ต่อไปเราจะมาสั่งเปิดวิทยุแล้วกัน สวัสดี HAVAL เฮ้ย ยังเจ๋งทุกคน ถ้าเป็นวิทยุอ่ะ เราพูดเดี๋ยวลองนะ เปิดวิทยุ เปิดวิทยุ เฮ้ย มันจะมีบางคำสั่งนะครับ อย่างเช่นวิทยุเนี่ย สมมติถ้าเราอยู่ เราไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเรียกเขาหรือว่าไม่ต้องกดนะครับ แค่เราพูดว่าเปิดวิทยุ มันก็จะขึ้นมาได้เลย อันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียกชื่อเขาด้วย อย่างเจ๋ง เป็นยังไงบ้างครับ คำสั่งต่างๆ นี่ผมก็ได้พาทุกคนมาลองคำสั่งต่างๆ ของเจ้า Haval เอ หก แล้วเนาะ ที่เราลองไปก็จะมีเปิดปิดกระจกเนาะ แล้วก็จะมีเปิดปิดซันรูฟ แล้วก็จะมี อ่า หน้าจอเกี่ยวกับการเปิดวิทยุ เปิดการนำทาง เอ้ย อีกอย่างหนึ่งผมจะลองให้ทุกคนฟังว่าจะพาทุกคนไป อย่างเช่นเราขับอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราอยากโทรหาแม่อะไรแบบนี้เนาะ เราลองนะครับ สวัสดี HAVAL โทรไปเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า
ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของคุณยังไม่ได้เชื่อมต่อให้เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย มันอาจจะขึ้นยังไม่ได้เชื่อมต่อแต่ระบบมันขึ้นเบอร์ถูกต้องตามที่เราไอ้นี่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้เซตซิมอะไรต่างๆเนาะ แต่ถือว่าระบบเขาใช้งานได้ดีเลยนะครับ เยี่ยมมากๆ ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี ผมว่ามันมีความเสถียรเขาเรียกอะไรมันมีความเร็วเออมันมีความเร็วกว่า เอ็ม จี เยอะพอสมควรเลยนะ อย่างเช่นเราเรียกชื่อเขาปุ๊บแล้วก็พูดได้ทันทีอันนี้ผมชอบมาก เยี่ยม คลิปนี้น่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นระบบเจ้า Haval เอ หก เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวคำสั่งเสียง ถ้าเทียบกับ MG HS PHEV นะครับ ผมก็จะสรุปได้ว่าระบบตัวนี้นะครับ มีความไวอ่ามีความไวกว่า เนื่องจากเวลาเราสั่งคำสั่งเสียงปุ๊บ มันก็สามารถพูดได้ทันทีแล้วมันก็เข้าใจเราด้วย ถือว่ามีความแม่นยำพอสมควรนะครับ แล้วส่วนของไอ้จุดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการทำงานที่ช้ากว่า เวลาเราพูดสวัสดี HAVAL เนาะมันก็จะมาขึ้นขึ้นมาได้เร็วกว่ากันเนาะเออจุดนี้ก็จะเป็นคนละจุดกัน บางคำสั่งนะครับ มันก็อาจจะมีเออเออบ้างคล้ายๆกับ เอ็ม จี บ้างเล็กน้อยเนาะแต่ก็ถือว่าคำสั่งพื้นฐานก็มีความเสถียรใช้ได้อย่างที่ได้ลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ถือว่าผ่านครับ